สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีมื้อนี้เฮามาใส่ตรงครับใส่ตรงเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งน้ำหลากน้ำหลาก น้ำหลากครับน้ำหลากมาทางนี้ มันสิมาใส่ตรงครับ นี่ทั้งหัวเด้อทั้งหัวเด้อครับนี่ อันนี้ประดิษฐ์ขึ้นมาเองครับประดิษฐ์ขึ้นมาเองแน่ๆนี่ นี่ทั้งหัวครับนี่ทั้งหางนะครับเนาะ ทั้งหางมันปล่อยเขาไปในทอเลยครับนี่ ปล่อยไหลเข้าไปในทอเลยครับนี่ นี่ครับมันไหลกลับไปแล้วไหลกลับไปแล้ว ไหลกลับไปไหลกลับไป นี่ครับเข้าไปในทอเลยครับเข้าไปในทอเลย ชืบชืบชืบโอ้โหพอดีเป๊ะ <laughs> โอ้น้ำไหลน้ำไหล น้ำไหลครับพี่น้องน้ำไหล โอ้พี่ปู มาหากระคัดกันเลยเด้อนี่นะ ไม่ต้องคัดใหม่ก็ได้ไว้
คัด คัดโลด
เต็มเลยเต็มปากคอเลย
คัดเลย
น้ำเลิกกับพี่น้องเอ้ย ขัดบ่ได้ <laughs> ขัดบ่ได้ขัดบ่ได้ นี่หนักสักจากที่ขัดตัวนี้ไว้ นี่ไงขัด ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ มื้อเช้าเจอกันครับมื้อเช้า มื้อเช้าจะมาลุ้นใส่กันครับมื้อเช้าน้ำนั้นเดี๋ยวผมสิถ่ายคลิปไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องมื้อน้ำน้ำมื้อจะมาลุ้นกันครับนี่ผมใส่อัน อ่าใส่ตรงไว้แล้วครับใส่ตรงไว้แล้วผมสิพายางมาเบิ่งน้ำอีกครับน้ำ นี่ครับน้ำ น้ำไหลแห้งครับน้ำไหลแห้งอยู่ คุณครับตรงหน้า นะครับมาเบิ่งมาเบิ่งน้ำกันมาเบิ่งน้ำกัน นี่ครับหมองปลาเห็ด <laughs> หมองปลาเห็ดกับน้ำท่วมเบิดแล้วครับหมองปลาเห็ดน้ำ น้ำท่วมปลาเห็ดครับน้ำท่วมปลาเห็ด นี่ครับปลาเห็ดครับปลาเห็ด น้ำไหลแห้งครับผมน้ำไหลแห้งอยู่นะครับเนาะปุ่นมันไหลมากทางพูดน้ำนะ ปุ่นครับ น้ำไหลมากทางปุ่นเลยนะครับเนาะ น้ำก็มาบันที่ ล้นกันแท้ครับล้นกันแท้ล้น ล้นเข้าไปทำให้หน้าเหมือนครับนี่ล้นกันแท้เบิดเลยครับนี่น้ำน้ำนี่ล้นกันแท้เบิดเลยนะครับเนาะ นี่ครับ แต่ว่าท้องฟ้ากะกึมๆครับท้องฟ้าน้ำเนาะท้องฟ้ากึมๆอยู่น้ำเนาะ นี่ก็น้ำหลาน้ำเนาะน้ำหลาลงมาจากทาง อ่าข้างบนน้ำเนาะทางข้างบนนี่ก็เป็นคอยลงมาครับคอยลงมากับสี อ่าเงาลงไปทางลงลงไปทางห้วยแล้วนะลงไปทางห้วยเลยนะครับเนาะ นี่ครับหน้าครับปลาเขาครับเหมือนปุ๋ยกับบ่คันในบ้านนะครับปุ๋ย น้ำหลายแห้งครับปุ๋ยอั่นบ่คันในบ้านครับซื้อซื้อปุ๋ยมาครับซื้อปุ๋ยมาอยู่นะครับเนาะ ซื้อปุ๋ยมาอยู่อั่น ว่าสิหว่านก็น้ำเต็มให้หน้าอยู่นะครับเนาะน้ำเต็มให้หน้าอยู่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวอั่น อ่ามื้ออื่นเช้านะมื้ออื่นเช้าจังมาลุ้นนำกันใหม่นะครับเนาะ แต่ครับจังมาลุ้นนำกันใหม่นะมันต้องมาลุ้นนำกันใหม่ผมใส่อั่น อ่าตรงไว้อยู่ปากท่อนะอยู่ปากท่อเดี๋ยว มื้อเช้าจังมาพ้อกันนะเนาะมื้อเช้านะว่าสิได้ อ่าป่าน้อยหรือป่าหลายนะครับเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อมื้ออื่นยามตรงครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ